ทะเลไม่ใช่สนามเด็กเล่น และเรือรบไทยไม่ใช่ที่สำหรับคนใจมด สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมใน 28HB News ช่องที่คนรักทหารไทยมารวมตัวกันมากที่สุด วันนี้มีข่าวฮือฮาจากราชนาวีไทย เมื่อท่านนาวาเอกสุกิจจิตอนงค์ผู้บังคับการโรงเรียนชุมพลทหารเรือ ในฐานะผู้บังคับหมู่เรือฝึกภาคปฏิบัติทางใช้การในทะเล ท่านสั่งการด่วน คุมเข้มนักเรียนจ่าทหารเรือทุกนาย แบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน ย้ำนะครับว่าถ้าไม่เจ๋งจริง ไม่พร้อมจริง อย่าหวังจะได้ก้าวเท้าลงเรือรบไปออกทะเลของจริง นี่คือการปั้นนักรบชาวเรือให้แกร่งดังเหล็กกล้า ก่อนเผชิญหน้ากับคลื่นลมมหาศาล ใครที่รักกองทัพเรือ ฟังทางนี้ให้จบ เพราะเนื้อหาวันนี้มันหยดติ๋งแน่นอน มาดูหน้างานกันครับคุณผู้ชม ตอนนี้หมู่เรือฝึกเขากำลังทำอะไร ล่าสุดนักเรียนจ่าทุกคนต้องผ่านด่านหิน ด่านแรกคือการฝึกยิงปืนหลอด ณ สนามยิงปืนทุ่งโปร่ง เสียงปืนที่ดังสนั่นคือเครื่องพิสูจน์ความแม่นยำและความนิ่ง ยังไม่พอครับ ต่อด้วยด่านสุดโหด การฝึกป้องกันความเสียหาย ณ กองการฝึกกองเรือยุทธการ ตรงนี้แหละครับของจริง น้ำไหลไฟไหม้ในเรือต้องแก้ให้ได้ในวินาทีชีวิต ท่านผู้บังคับการเน้นย้ำชัดเจนครับว่า นักเรียนจ่าทหารเรือต้องได้รับความรู้และประสบการณ์จากการฝึกสูงสุด และที่สำคัญที่สุดคือต้องอยู่ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล นี่คือกระดูกสันหลังของกองทัพเรือไทยในอนาคตครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ลองคิดดูว่าความกดดันขนาดนี้ ถ้าเป็นเราจะไหวไหม การเป็นทหารเรือไม่ใช่แค่ขับเรือเป็น แต่ต้องรบเป็น และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทุกลมหายใจ ผมเชื่อว่าการคุมเข้มของท่านนาวาเอกสุกิจครั้งนี้ จะทำให้ลูกหลานทหารเรือของเรา กลายเป็นรั้วของชาติที่พึ่งพาได้จริง ๆ ไหน ใครเคยผ่านการฝึกป้องกันความเสียหาย หรือเคยไปซ้อมยิงปืนที่ทุ่งโปร่งบ้าง คอมเมนต์มาอวดความเก๋าหน่อยครับ หรือใครอยากให้กำลังใจน้องๆนักเรียนจ่า พิมพ์ลงในคอมเมนต์ให้ช่องเราสะเทือนไปเลย ถ้าคุณดูแล้วรู้สึกฮึกเหิม รักในศักดิ์ศรีกองทัพไทย อย่าปล่อยให้คลิปนี้ผ่านไปเฉยๆครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม 28HB News ในทุกช่องทาง เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวสู่ 100,000 ซับไปด้วยกัน ขอบคุณที่รักทหารไทย ขอบคุณที่ไว้ใจเรา เพราะที่นี่คือข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ผมและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ